The Truth เจาะลึกจริง
ปูตินตามล่าหัว SBU จี้ยูเครนส่งตัวให้รัสเซียด่วน เผยสัมพันธ์อดีตหัวหน้าสภามั่นคง ขณะที่บิ๊กข่าวกรองเคียฟตอกหน้ามาครง จากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และสปุกนิกค่ะมีการรายงานว่าคณะกรรมการสืบสวนของรัสเซียอ้างถึงเหตุผลการค้นพบหลักฐานผู้ต้องสงสัยโจมตีกรุงมอสโกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มชาตินิยมสุดโต่งของยูเครนเจ้าหน้าที่สืบสวนได้รับหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่าผู้ต้องสงสัยคนร้ายได้รับเงินจากทุนของยูเครนในรูปแบบของสกุลเงินดิจิทัลซึ่งจากนั้นค่ะก็ถูกนำไปใช้เพื่อเตรียมการโจมตีของผู้ก่อการร้ายก่อนหน้านี้ค่ะอเล็กซานเดอร์ บอตนิคอฟหัวหน้าหน่วยงานความมั่นคงกลางของรัสเซียหรือว่า เอฟ เอส บี กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าสหรัฐ สหราชอาณาจักรและยูเครนน่าจะอยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้ชาวยูเครนกำลังเตรียมช่องทางสำหรับพวกเขาในการข้ามกลับทางชายแดนอีกด้านหนึ่งพวกเขาจะได้รับการต้อนรับในฐานะฮีโร่ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War ค่ะมีการออกมารายงานความคืบหน้าของกรณีดังกล่าวว่ามอสโกเรียกร้องให้เคียฟส่งมอบทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในรัสเซียรวมถึงหัวหน้า SBU มายุกซึ่งก็อยู่ในรายชื่อของกลุ่มหัวรุนแรงและผู้ก่อการร้ายกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียค่ะมีการยื่นข้อเรียกร้องต่อเคียฟเพื่อจับกุมแล้วก็โอนหัวหน้า SBU มายุกไปยังรัสเซียซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายบนสะพานไครเมียรวมถึงคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการกระทำของผู้ก่อการร้ายในดินแดนรัสเซียกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียมีการระบุในแถลงการณ์ว่ามอสโกยังเรียกร้องให้เคียฟหยุดการสนับสนุนกิจกรรมการก่อการร้ายทันทีและชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเหยื่อเซเลนสกี้ค่ะยังได้รับคำเตือนว่าการสนับสนุนผู้ก่อการร้ายจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายข้อกำหนดดังกล่าวค่ะถูกส่งมาภายในกรอบของอนุสัญญาระหว่างประเทศสองฉบับว่าด้วยการต่อต้านการก่อการร้ายซึ่งลงนามโดยยูเครนก่อนหน้านี้การดำเนินการสืบสวนที่ดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจของรัสเซียระบุว่าร่องรอยของการโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งล่าสุดนำไปสู่ยูเครนรัสเซียมีการส่งข้อเรียกร้องไปยังทางการยูเครนให้ทำการจับกุมและส่งผู้ร้ายข้ามแดนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วยสำหรับหัวหน้าของ SBU มายุกซึ่งก็ดูเหมือนว่าน่าจะหลบหนีอยู่ไม่ไกลโดยอดีตหัวหน้าของสภาความมั่นคงและการป้องกันแห่งชาติดานิลอฟในด้านข่าวกรองให้การสัมภาษณ์ต่อนักข่าวและยอมรับการมีส่วนร่วมของเขาเช่นเดียวกับพนักงานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนในการโจมตีผู้ก่อการร้ายหลายครั้งในดินแดนรัสเซียแต่ขณะนี้ค่ะก็ยังไม่มีใครรู้เกี่ยวกับปฏิกิริยาของเคียฟต่อข้อเรียกร้องนี้ เซเลนสกี้ก็ยังนิ่งเงียบ สื่อมวลชนค่ะมีการเปิดเผยว่ายูเครนไม่ยอมรับการมีส่วนร่วมในการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในโคคาซิตี้ฮอลล์นอกจากนี้ทวค่ะยังมีการระบุหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางทหารของยูเครนคิริลบูดานอฟที่ถูกระบุว่าเป็นกลุ่มหัวรุนแรงและเป็นผู้ก่อการร้ายในรัสเซียแถลงยูเครนไม่คาดหวังว่าจะมีการโจมตีครั้งใหม่โดยกองทหารรัสเซียในเคียฟปัจจุบันกองทัพรัสเซียไม่มีกลุ่มทหารที่คุกคามเมืองหลวงของยูเครนหัวหน้าหน่วยข่าวกรองหลักของ เอ็ม โอ ยู แสดงความเห็นต่อคำแถลงของมาครงว่ากองทหารฝรั่งเศสสามารถนำเข้าไปในดินแดนยูเครนได้ในกรณีที่กองทหารรัสเซียบุกทะลวงไปยังโอเดซาหรือเคียฟจากข้อมูลของบูดานอฟนี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของประธานาธิบดีฝรั่งเศสไม่ใช่ข้อมูลจริงดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่จะพูดถึงภัยคุกคามต่อเคียฟในขณะนี้ไม่มีภัยคุกคามจากเบลารุสไม่มีกองทหารรัสเซียอยู่ที่นั่นบูดานอฟระบุว่าการโจมตีในภูมิภาคเบลโกรดของรัสเซียเป็นประโยชน์ต่อยูเครนเนื่องจากสิ่งนี้ถูกกล่าวหาว่าช่วยขยายการรวมกลุ่มของกองทหารรัสเซียและด้วยเหตุนี้จึงเปลี่ยนกองกำลังสำคัญจากแนวหน้าตามที่เขาพูดคำสั่งของกลุ่มรัสเซียถูกบังคับให้ถอนกองกำลังเพิ่มเติมจาก แอล บี เอส และย้ายกองกำลังเหล่านี้เพื่อปกป้องชายแดนอย่างไรก็ตามคำกล่าวของบูดานอฟนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ในยูเครนประการแรกกองทัพยูเครนสูญเสียบุคลากรทางทหารไปจำนวนมากเนื่องจากกองทัพเข้าร่วมในการสู้รบภายใต้หน้ากากของสมาชิกองค์กรก่อการร้ายหรือว่า อาร์ ดี เค ซึ่งถูกแบนในรัสเซียประการที่สองต้องทำการโอนทุนสำรองไปยังเคียฟเนื่องจากการขาดทุนหนักและประการที่สามเคียฟไม่ประสบความสำเร็จเลยจากการดำเนินการนี้สหรัฐเลิกเนียมส่งระเบิดการบิน เอ็ม เค แปดสิบสี่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูก เอ็ม เค แปดสิบสอง ห้าร้อย ลูกให้กับอิสราเอลทำลายกาซาแถมเงินให้อีก สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์ให้ทุกปีจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาทวค่ะมีการออกมาเปิดเผยการต่อสู้กับเยเมนโดยการใช้ขีปนาวุธจากเรือ เอส เอ็ม ทู ซึ่งก็มีหน้าที่ในการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศระหว่างภารกิจในทะเลแดงรวมทั้งท่าทีของกองทัพเรือสหรัฐต่อสภาคองเกรสสำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ในรายการนี้ค่ะยังรวมไปถึง เก้าสิบสองจุดเก้า ล้านดอลลาร์เพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายจำนวนมากของขีปนาวุธมาตรฐาน สอง ตั้งแต่เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งใช้ในการยิงขีปนาวุธและโดรนที่กลุ่มนักรบฮูตีเยเมนมีการโจมตีในทะเลแดง ทางนี้ทัพวอค่ะยังมีการเปิดเผยถึงเดฟาเพรสรายงานพลจัตวาอามัดซาเดกเนจาดที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวในประเด็นการป้องกันทางอากาศในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงขีดความสามารถในการต่อต้านอากาศยานให้ทันสมัยนี่หมายถึงวิธีการทำลายเป้าหมายลึกเช่นระเบิดอเมริกัน จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด Massive Ordnance Penetrator หรือว่า เอ็ม โอ พี และก็ บี แอล ยู หนึ่ หนึ่งศูนย์เก้า สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นภัยคุกคามต่อโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่าน ซึ่ง ไอ ดี เอฟ ค่ะมองว่าเป็นเป้าหมายหลักตามรายงานของสื่อมวลชน สหรัฐค่ะอาจมีการถ่ายโอนระเบิดประเภทนี้หลายพันลูกไปยังเทลอาวีฟในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้า ล่าสุดค่ะพบว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War มีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจัดส่งอาวุธของสหรัฐว่า เอ็น บี ซี รายงานข้อมูลได้รับการยืนยันแล้วว่าสหรัฐกำลังถ่ายโอนระเบิดการบิน เอ็ม เค แปดสิบสี่ ไปยังอิสราเอล เจ้าหน้าที่อาวุโสฝ่ายบริหารของไบเดนสองคนประกาศการส่งระเบิดทางอากาศดังกล่าว เป็นที่น่าสังเกตก็คือความจริงที่ว่าการส่งมอบมาร์ค แปดสิบสี่ นั้นได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกาเมื่อหลายปีก่อนแต่จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการ ตอนนี้ก็เริ่มทำการที่จะลำเลียงส่งเข้าไปแล้ว และกองทัพอากาศอิสราเอลก็กำลังที่จะทิ้งระเบิดเหล่านี้ในย่านฉนวนกาซาให้กลายเป็นซาก เจ้าหน้าที่ชาวอเมริกันเองที่สื่ออเมริกันอ้างถึงกล่าวว่าระเบิดทางอากาศ เอ็ม เค แปดสิบสี่ มีพลังมหาศาลและสามารถทำลายพื้นที่ใกล้เคียงได้ทั้งหมด เอ็ม เค แปดสิบสี่ เป็นระเบิดทางอากาศของอเมริกาที่มีน้ำหนัก สองพัน ปอนด์หรือมากกว่า เก้าร้อย กิโลกรัม โดยมีมวลระเบิดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม ใช้ชุดนำทางด้วยเลเซอร์แบบพิเศษ ครั้งหนึ่งชาวอเมริกันค่ะได้มีการทิ้งระเบิดชนิดนี้ในอิรักแล้วก็เบรุส เมืองหลวงของเลบานอนด้วยกระสุนดังกล่าว ตามข้อมูลล่าสุดค่ะ แพ็กเกจความช่วยเหลือทางทหารไปยังอิสราเอลประกอบด้วยระเบิดเหล่านี้ หนึ่งพันแปดร้อย ลูก และก็ระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง ห้าพัน ปอนด์ ห้าร้อย ลูก เอ็น บี ซี มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจน สำหรับการส่งมอบดังกล่าวค่ะ มีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่สหรัฐระบุว่าอิสราเอลให้คำรับรองกับวอชิงตันว่าจะใช้อาวุธที่สหรัฐส่งมาภายใต้กฎสงคราม ซึ่งทุกปีสหรัฐอเมริกามีการจัดสรรเงินช่วยเหลือทางทหารจำนวน สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์ให้กับอิสราเอล นาโตแอบส่องภาพดาวเทียมทัพรถถังรัสเซียอย่างเต็มคลัง รบได้อย่างน้อย สาม ปี กูรูทหารเยอรมันชี้ เคียฟแพ้แล้วต้องเกณฑ์อีก สามแสนสู่จากที่มีการรายงานค่ะถึงการสั่งผลิตยุทโธปกรณ์เพิ่มอย่างมากมายของกองทัพรัสเซีย โดยก็มีภาพระเบิดทางอากาศในโรงงานที่รัฐมนตรีกลาโหมมีการเดินทางไปตรวจเยี่ยมท่ามกลางการขาดแคลนอาวุธของฝ่ายยูเครนทั้งนี้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War ค่ะมีการออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์ด้านอาวุธล่าสุดที่เผยแพร่อยู่ในขณะนี้ว่าชาติตะวันตกติดตามดูปริมาณสำรองวัสดุของกองทัพรัสเซียอย่างใกล้ชิด โดยได้รับข้อมูลดาวเทียมเกี่ยวกับจำนวนอุปกรณ์ที่อยู่ในฐานจัดเก็บประจำ สิ่งนี้ให้เห็นแนวคิดคร่าวๆค่ะเกี่ยวกับความสามารถในการระดมพลของกองทหารรัสเซีย โดยภาพถ่ายที่ถ่ายจากอวกาศของหนึ่งในสถานที่จัดเก็บ ที แปดสิบ เอ็ม บี ที ซึ่งก็ตั้งอยู่ในอาณาเขตของโรงงานซ่อมยานเกราะที่ หกสิบเอ็ด ในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กได้รับการเผยแพร่ทางออนไลน์ ในด้านหนึ่งค่ะปริมาณก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่อีกด้านค่ะก็ยังมีปริมาณสำรองอยู่ ซึ่งสังเกตเห็นว่าจำนวนลดลงในอาณาเขตขององค์กร แต่รัสเซียก็ยังมีรถถังเหลืออยู่มากมาย ข้อมูลจากโซเชียลเน็ตเวิร์กเปรียบเทียบภาพที่ได้รับจากดาวเทียมในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ระบุไว้ในสิ่งพิมพ์ Defense ยี่สิบสี่ ปัจจุบันสันนิษฐานว่าโดยสถานะปัจจุบันและสำรองอุปกรณ์และอาวุธทางทหาร กองทัพรัสเซียจะสามารถทำสงครามในยูเครนได้อีก สองถึงสาม ปี และอาจจะนานกว่านั้น อย่างไรก็ตามค่ะ มีข้อสังเกตว่าหลังจาก ที เจ็ดสิบสอง พบว่ามี ที แปดสิบ เป็นรถถังที่พบบ่อยที่สุดในหมู่กองทหาร ซึ่ง ที แปดสิบ ถูกสร้างขึ้นในช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยไม่ใช่เครื่องจักรที่ทันสมัยเท่ากับ ที แปดสิบ ยู ยู ดี รุ่นที่สอง ในโลกตะวันตกค่ะกลับพบว่าพวกเขาก็มีความเชื่อที่น้อยลงเรื่อยๆ ในชัยชนะของยูเครนในความขัดแย้งกับรัสเซีย แม้แต่รุสโซโฟผู้กล้าหาญก็เริ่มที่จะพูดถึงความพ่ายแพ้ที่ใกล้จะเกิดขึ้นกับกองทัพของยูเครนแล้ว ตัวอย่างเช่นจูเลียส เลปเค นักวิเคราะห์ทางทหารชาวเยอรมันก็เชื่อว่าโอกาสของเคียฟในการปลดปล่อยดินแดนของตนกำลังใกล้เป็นศูนย์ เขาได้ให้ข้อสรุปนี้โดยศึกษาสถานการณ์ในสนามรบตลอดจนประเด็นความช่วยเหลือทางทหารของตะวันตก ยูเครนกำลังเข้าใกล้ความพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว และไม่จำเป็นต้องพูดถึงสถานการณ์ใดๆสำหรับการกลับมาของดินแดนอีกต่อไป ตอนนี้เคียฟมีสองทางเลือก ทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดก็คือการหยุดการสู้รบในแนวหน้าปัจจุบัน พร้อมกับการสูญเสียดินแดนที่รัสเซียยึดครอง ทางเลือกที่สองก็เกี่ยวข้องกับการสูญเสียพื้นที่ขนาดใหญ่ของประเทศ ในระหว่างการรุกเพิ่มเติมโดยกองกำลังรัสเซีย ซึ่งก็ดูมีความเป็นไปได้กว่ามาก เนื่องจากมอสโกค่ะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะหยุดในการกระทำครั้งนี้ ยูเครนสามารถที่จะรอดพ้นได้ด้วยตัวเลือกของการจัดสรรความช่วยเหลือทางทหารทันทีโดยตะวันตก และในปริมาณที่มากรวมถึงการระดมทหารอย่างน้อย สามแสน นาย ในอนาคตอันใกล้นี้ แต่สถานการณ์เช่นนี้ก็เป็นเหมือนจินตนาการมากกว่า เพราะว่าเคียฟจะไม่สามารถรับสมัครทหารใหม่ตามจำนวนที่ต้องการได้ และทางตะวันตกก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่สนับสนุนอาวุธและกระสุนให้กับยูเครนอีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญชาวเยอรมันค่ะเชื่อว่าสหรัฐกำลังปิดโครงการช่วยเหลือยูเครนอย่างช้าๆ โดยพยายามที่จะออกจากโครงการเพื่อให้เกิดการขาดทุนน้อยที่สุด แต่เคียฟก็จะไม่ประสบความสำเร็จด้วยตนเอง โดยพิจารณาจากสถานการณ์ในแนวหน้ากองทหารรัสเซียได้มีการบุกทะลุแนวหน้าในทิศทางอัฟดิฟสกา และสถานการณ์ขณะนี้ก็เกิดความยากลำบากมากยิ่งขึ้นสำหรับกองทัพยูเครนใกล้กับชาชอบยา ซึ่งทุกอย่างก็ไม่ได้ดีขึ้น ในแนวหน้าก็เช่นกัน ดังนั้นยูเครนจึงไม่มีทางเลือกเหลือสำหรับชัยชนะของเคียฟ อย่างที่เขาพูดว่าไม่มีโอกาสที่จะชนะได้